ไดโอนิซิอุส ปราชญ์ผู้สอนให้เราเข้าใจความลึกลับของจักรวาลและจิตวิญญาณ ไดโอนิซิอุส อาริโอพากิเตส หรือที่รู้จักในนามซูโดไดโอนิซิอุส เป็นนักปรัชญาชาวกรีกที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 5 หรือต้นศตวรรษที่ 6 คริสตกาล แม้ว่าตัวตนที่แท้จริงของท่านจะยังคงเป็นปริศนาแต่งานเขียนของท่านมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อปรัชญาและเทววิทยาคริสต์ ในยุคกลางท่านเขียนงานสำคัญหลายเล่ม บทเรียนสำคัญ 1. การเข้าถึงพระเจ้าผ่านการปฏิเสธ ไดโอนิซิอุสอ่อนว่า เราไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ด้วยภาษาหรือแนวคิดของมนุษย์ 2. ลำดับชั้นของจักรวาลและจิตวิญญาณ ท่านอธิบายถึงโครงสร้างของจักรวาลและโลกทางจิตวิญญาณที่มีลำดับชั้น 3. การรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ไดโอนิซิอุสเสนอแนวทางในการเข้าถึงประสบการณ์ทางจิตวิญญาณสูงสุด 4. ความสำคัญของสัญลักษณ์และพิธีกรรม ท่านอธิบายว่าสัญลักษณ์และพิธีกรรมสามารถเป็นสื่อนำไปสู่ความจริงทางจิตวิญญาณได้ 5. การเชื่อมโยงระหว่างปรัชญาและศาสนา งานของท่านแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างแนวคิดทางปรัชญาและความเชื่อทางศาสนา ตัวอย่างและเรื่องเล่า ในงานเขียน The Mystical Theology ไดโอนิซิอุสใช้ภาพของโมเสสที่ขึ้นไปบนภูเขาซีนายเพื่อพบกับพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางทางจิตวิญญาณ โมเสสถูกสั่งให้ชำระตนเองก่อน แล้วแยกตัวออกจากผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ หลังจากการชำระทั้งหมดนี้เขาได้ยินเสียงแตรหลายเสียง และเห็นแสงสว่างมากมายที่ส่องประกายบริสุทธิ์ แล้วเขาก็แยกตัวออกจากฝูงชนขึ้นไป พร้อมกับปุโรหิตที่เลือกสรรแล้วสู่ยอดเขาแห่งการขึ้นสู่พระเจ้า ไดโอนิซิอุสใช้เรื่องนี้เพื่ออธิบายว่าการเข้าถึงพระเจ้าต้องผ่านการชำระตนเอง การแยกตัวจากสิ่งทางโลกและการเข้าสู่ความมืดแห่งการไม่รู้ ซึ่งเป็นที่ที่เราสามารถพบกับพระเจ้าได้ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกการมองโลกและชีวิตด้วยความถ่อมตนยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ 2. ใช้การทำสมาธิหรือการภาวนาเพื่อเข้าถึงมิติทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งขึ้น 3. พิจารณาความหมายที่ซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางศาสนาหรือวัฒนธรรม 4. ฝึกมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งต่างๆ ในจักรวาลเพื่อเข้าใจภาพรวมของชีวิตและโลกรอบตัว 5. ใช้แนวคิดเรื่องการปฏิเสธ Negative Theology ในการเข้าใจสิ่งที่ซับซ้อน โดยการพิจารณาว่าสิ่งนั้นไม่ใช่อะไรแทนที่จะพยายามนิยามว่ามันคืออะไร ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลและความรู้มากมาย แนวคิดของไดโอนิซิอุสเตือนใจเราว่ายังมีความลึกลับและสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ การยอมรับข้อจำกัดของความรู้และการเปิดใจสู่ประสบการณ์ที่เหนือคำอธิบาย สามารถนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณและปัญญาที่ลึกซึ้งขึ้น นอกจากนี้แนวคิดเรื่องลำดับชั้นของจักรวาลของไดโอนิซิอุส แม้จะอาจดูล้าสมัยในมุมมองทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่ก็สามารถตีความใหม่ ให้สอดคล้องกับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความซับซ้อน และการเชื่อมโยงกันของระบบต่างๆ ในจักรวาลทั้งในระดับจุลภาคและมหภาค แม้ว่าแนวคิดของไดโอนิซิอุสจะมีคุณค่าทางปรัชญาและจิตวิญญาณ แต่การนำไปใช้ควรทำด้วยความระมัดระวังและการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ การยอมรับความลึกลับและสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจไม่ควรนำไปสู่การละทิ้งเหตุผล หรือการยอมรับความเชื่อที่ไร้เหตุผลโดยไม่ไตร่ตรอง นอกจากนี้แนวคิดเรื่องลำดับชั้นทางจิตวิญญาณ ควรถูกพิจารณาในบริบททางประวัติศาสตร์ และไม่ควรนำไปสู่การแบ่งแยกหรือการเลือกปฏิบัติในสังคมปัจจุบัน การศึกษาแนวคิดของไดโอนิซิอุสควรนำไปสู่การเปิดใจการเคารพความหลากหลาย และการแสวงหาความจริงที่ลึกซึ้งขึ้น โดยไม่ละทิ้งความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม